Fights 21 wins and 9 losses คนนี้นักสู้พันธุ์ผสม จากบุรีรัมย์ประเทศไทย โรเบิร์ต โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
เห็นหน้าตาแล้วต้องก็นึกถึงโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์เลยครับลูกลักแบบนี้แหละครับ
เดินหน้าเข้าหาครับกาหวดให้อยู่เลยครับมินแทอ่อง ถือว่าตัวเองมีดีเหมือนกันครับ หมัดหนักศอกคมแข้งหนัก
เรียนย้ำแฟนๆว่าให้ความรู้ไปด้วยนะครับมวยประเภทนี้นวมเปิดนี้ เป็นมวยประ
โอ้โหเดินจ้วงเลยครับมินแทอ่องโอ้ย
อ้าวเกือบไปแล้วครับแม่อย่าไปรับเยอะครับโรเบิร์ตครับ
โอ้สัญญาณอันตรายครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับโรเบิร์ตครับโดนนี่แกว่งนะครับ ต้องเปิดเกมบ้างครับ
โอ้เล่นบทโหดเลยครับมินแทออง จากเมียนมา
โอ้แทบจะวิ่งเข้าหาเลยมินแทอองไต่เข้าไปครับพับใน เห็นเลยแหละครับว่าฐานล่างไม่ดีนะครับ
อย่าไปใจเย็นนะครับมวย3ยก ออกได้ออกเลยครับ
โอ้โหเข่ามา
เอาครับ เร่งระดมโอ้ย้ทำท่าจะเอียงแล้วครับ
โอ ย โดนอะไรก็ระทวยตรงนั้นแหละครับโรเบิร์ตครับโอ้ยยังไงครับยังไงครับไปเลยครับ
โอ้แม่ยางแตกเลยครับ
โอ้โห้
โอ ไหวหรือเปล่าครับ ไปรับเยอะเกินไปครับแม่นี่ครับ แล้วออกอาการขยโยกขยเยกแบบนี้ เหลือเฟือเลยครับ53วินาทีโอ้ยต้องกระโดดหลบเลยครับเอาครับ ถ้าประคองเอาตัวรอดได้ว่ากันยกหน้าครับ1นับนี่เสีย1แต้มนะครับ ว่า
ในขณะที่มินแทอองดูครับโอ้โห
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ จบเลยครับ
แม่ถ้าศูนย์ล่างมันไม่ดีมันก็กระเทือนไปหมดแล้วครับนี่ครับโอ้โหรอเลยครับวันนี้มินแทออง
โอ้โหขวาครับเต็มกกหูเลยนะครับดอกสุดท้าย นี่ครับไปเอียงแก้มรอก็เจอขวาเข้าไปครับสับล่างอีกทีครับ เก็บตั้งแต่ลูกเจาะแล้วแหละครับนี่ครับ สาย โอ้โหขวาครับเต็มกกหูเลยนะครับดอกสุดท้าย นี่ครับไปเอียงแก้มรอก็เจอขวาเข้าไปครับสับล่างอีกทีครับ เก็บตั้งแต่ลูกเจาะแล้วแหละครับนี่ครับ สาย โอ้โหขวาครับเต็มกกหูเลยนะครับดอกสุดท้าย นี่ครับไปเอียงแก้มรอก็เจอขวาเข้าไปครับสับล่างอีกทีครับ เก็บตั้งแต่ลูกเจาะแล้วแหละครับนี่ครับ สาย
วันนี้สวมบทนักชกโหดเลยนะครับมินแทอ่อง เอาชนะน็อกโรเบิร์ตโรงเรียนราชวินิตบางแก้วไปได้ในยกแรกครับ เด็ดขาดจริงๆ